ดีครับ สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ เช็คเครื่อง Samsung A ห้าสอง S ของคุณพรนะครับ เครื่องโดนน้ำมา แล้วก็สัญญาณไม่ขึ้นนะครับ ตัวชาร์จหลวมชาร์จไม่ได้ แล้วก็ไมโครโฟนเวลาพูดคุยเนี่ย เสียงช็อตๆนะครับ ไม่ได้ยิน อันนี้ก็จะเช็คเครื่องนะครับ เอามาดูที่ซิมก่อนเลย ตอนนี้ใส่เป็นซิมของร้านนะครับ สองซิม สัญญาณก็ขึ้นสองขีดนะครับ ทดสอบการโทร ของตัวเครื่อง เช็ค เบาแสงนิดนึง โอเค โทร แล้วก็ เปิดลำโพง นี่ลำโพงล่างนะครับ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ
For English, please press nine.
แล้วก็ลำโพงบน
สำนักงานประกันสังคมไม่มีนโยบายส่ง เอส เอ็ม เอส หรือลิงก์
ได้ยินนะครับ
โปรดระวังมิจฉา
เซนเซอร์ เวลาแนบหู
ของผู้ประกันตน
ใช้งานได้นะครับ มาดูที่หน้าจอ ตัวหน้าจอของลูกค้าจอ burn มาอยู่แล้วนะครับ ภาพซ้อน นี่เป็นปกติของจอ แอล อี ดี นะครับ ใช้มาหลายปีก็จะ burn นะ ลดเสียงกดได้ครับ เพิ่มเสียง กดได้ ล็อกหน้าจอ ปุ่มล็อกหน้าจอกดได้ ลองทดสอบการชาร์จ ดูตอนเสียบสายชาร์จนะ ขึ้นชาร์จด่วนนะครับ ชาร์จด่วน ชาร์จเร็วนะครับ เสียบอีกทีนึง ชาร์จด่วนครับ ขึ้นสายฟ้า ชาร์จได้นะครับ Wi-Fi ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ของทางร้านแล้วเรียบร้อย ต่อไปทดสอบกล้อง กล้อง หากล้องก่อนนะครับ อ่ะ กล้อง อันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ ทดสอบกล้องหลังตัวธรรมดา อันนี้เป็นตัวมุมกว้างนะครับ กล้อง มุมกว้าง อันนี้เป็นตัวคูณนะครับ ตัวซูม ใช้งานได้นะครับ ต่อไปทดสอบกล้องหน้า อ่ะ นี่เป็นกล้องหน้านะครับ เช็คเช็คกล้องหน้า อ่ะ กล้องหน้าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองมาฟังเสียงดูครับ กล้องหน้านะครับ เช็คเช็คกล้องหน้า กล้องหน้าเป็นแบบนี้นะครับ นี่เช็คกล้องหลัง นี่เป็นกล้องหลังนะครับ ทดสอบกล้องหลังตัวธรรมดา มุมกว้างนะครับ กล้อง มุมกว้าง อันนี้เป็นตัวตัวซูม ใช้งานได้นะครับ ต่อไปครับไมโครโฟน ด้านล่างแอปบันทึกเสียง ทดสอบไมโครโฟนฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คไมโครโฟนใช้งานได้ไหมฮัลโหลเช็ค ทดสอบไมโครโฟนฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คไมโครโฟนใช้งานได้ไหมฮัลโหลเช็คใช้งานได้นะครับ แล้วก็ต่อไปสแกนนิ้ว สแกนนิ้ว ลายนิ้วมือ สแกนนิ้วได้นะครับ นี่สามารถสแกนนิ้วได้ ต้องจิ้มแรงๆนิดหนึ่งนะ โอเค เรียบร้อยครับ ใช้งานได้ครับ ใครสนใจติดต่อมาที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือ ขอบคุณมากครับ